อืมสวัสดีท่านผู้ชม มาเบิ่งบรรยากาศที่เข้าไป แคมป์ชายหาด เนาะ หาดแม่ลำพึงเนาะ รถนี่ก็หลวงหลาย เนาะตามถนนสุขุมวิทนี่นะ อันนี้สิเลี้ยวเข้า สู่หาด แม่ลำพึงเนาะ ชายหาดแล้วมันก็ยาวไปยัดหาด Maelampung หาดบ้านแพง หาดอีหยังอีหยังคือหาดต้นศอกต้นสนอึกทึก จนฮอดท่าเรือพุ่นแหละบัดนั้นน่ะ ท่าเรือก็ไปสะเม็ดหั่นน่ะนี่เบิ่ง บรรยากาศ เขาเจ้าเนาะชาวบ้าน นี่นะเขาเจ้าก็ลีนน้ำลีนไหนกันไปตาม ไปตามฮีตของประเพณี นั่นแหละเนาะ เฮ็ด เราสู่กันมาเฮ็ดกันมา แต่แต่มาเพราะว่าฮอดขวบ ปียามวันที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเนาะ ก็จะต้องมีการหดส่งพระแล้วก็ หดน้ำดำหัวผู้เฒ่าผู้แก่ผู้อาวุโสผู้ย่าตายายแล้วก็ไปหด มันอาธิธาตุของ เนาะ อันผู้ที่ลงรับไปแล้วนั้นเนาะ นั่น แล้วก็มาหดกันบาดนี้หลังจากนั้นละนะที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเนาะแต่ว่าเฮ็ดให้ รดน้ำดำหัวแล้วเฮ็ดให้ธาตุให้เทิด ให้ปู่ย่าตายายหรือผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเฮ็ดตั้งแต่พู้นแหล้ว ตั้งแต่ก่อนพู้นแหล้วเพราะว่าเฮ็ดเพื่อไว้ก่อนไว้ย่านว่า สิบ่มีเวลาเนาะ เฮ็ดแต่วันที่นับแต่วันที่หนึ่งเมษาเนาะจนฮอดวันที่สิบ สิบเอ็ดเมษาเฮ็ดได้เฮ็ดก่อน หลังจากนั้นสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้าจึงค่อยแม่น พากันลีนแหล้ว อ่า แล้วอากาศร้อนหลายน้ำก็แพงเนาะก็พากันมาลีนอยู่แคมป์ทะเลหายใจเอาอากาศ สดบริสุทธิ์ไปซะแล้วท่านผู้ชม วิถีชีวิตของ ชาวไทยชาวลาวนี่แหละส่วนหลายนะ ว่าฮีตของประเพณีมันคล้ายๆกันเด้ เนาะอันที่จริงอะ
ไข่
อันที่จริงก็แม่นว่า อันนั้นเรื่องฮดส่งน้ำส่ง กันนี่ จนฮอดการบาสีสู่ขวัญนี่ล้วนแล้วนี่มาจาก ศาสนาพราหมณ์เนาะ ศาสนาพราหมณ์ เมื่อก่อนนั้นศาสนาพุทธมันได้ มีการนั้นถ้าที่ว่าเกือบล่มสลายไปแล้วนะ หลังจากพระเจ้าอโศกมหาราชมา เนาะมา เริ่มมา ปฏิสังขรณ์หรือว่ามาเริ่มฟื้นคืนใหม่ หลังจากอัน สองสามร้อยปี เนาะที่ว่าพระ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นได้มรณภาพไปแล้วหั่นนะ หลังจากมรณภาพไปแล้วมันก็ มันก็เฮ็ดให้ศาสนาพุทธนี่เริ่มเสื่อมลงเสื่อมลงเนาะภายใน สองสามร้อย ปีย้อนว่า สาเหตุว่า พระอรหันต์บอกก็มีได้เสียชีวิตไปเพราะพระอรหันต์นี่ ประมาณหมื่นหมื่นตนมื้อไหน พระอรหันต์ถือว่าตัวแทนของพระพุทธ องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าหั่นน่ะ แล้วก็มันก็เบิดล่วงเวลาไปมันก็เบิดไปผู้สืบทอดก็บ่มี ก็มีตั้งแต่ศาสนาพราหมณ์ศาสนา อัน อัน ฮินดูเนาะเข้ามา แทรกแซงเข้ามาเนาะเฮ็ดให้ ศาสนาพุทธนี่ก็เลยเสื่อมไปก็เลยว่ามี การส่งพระ เออบ่แม่นส่งพระมีการสู่ขวัญบาสีแล้วก็หดสงฆ์นี่มันเอา อันมาจากศาสนาพราหมณ์เนาะ นั่นน่ะ ต่อมาหลังจากพระเจ้าอโศกมหาราชหันได้ ฟื้นคืนศาสนาพุทธมาหั่นน่ะเป็น สมัยเพิ่นเนาะ จนฮอดว่า อันเพิ่นหันสวรรคตไปแล้วก็ได้ ศาสนาพุทธก็เริ่ม เจริญรุ่งเรืองมาประมาณพันกว่าประมาณเออบ่ฮอดพันดอก ประมาณแปดร้อยกว่าปีนี่แหละ ก็เลยว่าล่มสลายอีกหั้นนะศาสนาพราหมณ์ ศาสนาฮินดูนี่มาแทรกแซงเข้าอีกเนาะ ล่มสลายอีก ล่มสลายอีกมันเหลือ มันก็เลยเกิดมีพระถังซังจังนี่ เป็นผู้ริเริ่มมาจากทิเบตพุ่นแหละ มา เดินด้านเดิน มัน ด้านมาเนาะ มาเสาะมาตามห้อยพระพุทธ พระพุทธบาทหั้นแล้วเนาะ เดินคู่ดงมาแล้วมันว่ามันจึงค่อยว่า มันจึงค่อยว่ามีการเดินคู่ดงคู่ดงหั้นนะที่จริงก็สืบต่อกันมาได้พุทธศาสนามันต้อง นับแต่พระพุทธเจ้าคุณก็เดินคู่ดงตลอดเด้ นั่นนะ เผยแผ่ธรรมะเด้ให้แก่ชาวบ้านชาวซองเนาะ อันน่ะพระถังซังจังจึงค่อยว่ามาริเริ่มฟื้นขึ้นมาใหม่อีก ศาสนาพุทธในปีอันพันกว่า เนาะในพศพันกว่าเนาะพันเจ็ดพันแปดนี่แหละ ก็เลยว่า ฟื้นคืนมาอีก ศาสนาพุทธก็เลยรุ่งเรืองเหลืองเลื่อมคืนขึ้นมา อีกนะ เรื่องราวมันหันเด้อท่านผู้ชม ต่อมาก็เลยว่าสืบสาวสาวกันมา มีการมันศรีลังกาผู้คนที่รักษาไว้ได้ดีกว่าหมู่แต่ศรีลังกาเป็นเป็นประเทศเกาะ ดอนเนาะก็เลยว่าที่ไปเผยแพร่ก็บ่มีโอกาสได้เผยแพร่ก็ไปอยู่แต่ว่า มันไปยากเพราะเราได้ข้ามเกาะข้ามดอนด้วยนะเรื่องราว ก็เลยว่าอิงใส่ว่าอากาศร้อนแน่ก็เลยว่าเอาเฮาส่งพระกันละสะล้างเนาะสะล้างอันอันอันที่ว่าโศกเศร้าอันที่ว่าบ่ดีเนาะอันน่ะเฮ็ดให้อันนั้นแล้วก็ล้างอันนี้โศกเศร้าออกได้มีความให้มันสะอาดสะอ้างหั่นนะพระธาตุของพ่อของแม่ของบรรพบุรุษก็ได้เอามาล้างสงนั่นนะเอาอาทิพุ่นและมาล้างมาส่งนะท่านผู้ชมอันนี้เว้าเรื่องประวัติพุทธพุทธประวัติเนาะมาแต่ใดที่ว่าบวกกับศาสนาพราหมณ์นี่แหละพราหมณ์กับเดี๋ยวนี้อันเฮาหันลาวเฮาบ่อย่างนี้ไทยบ่อย่างนี้มันรวมกันละพราหมณ์กับ <laughs> พราหมณ์กับอันพุทธนี่มันรวมกันแล้วเนาะอันนี้มันแคมป์มันทะเลเด้อแคมป์ทะเลหาดแม่ลำพึงนี่นะเบิ่งเอาเบิ่งเอาท่านผู้ชมยาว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 นี่นะผู้คนก็มาลีนผู้ใดบ่แม่นแต่มาแต่กรุงเทพมหานครมันก็มีมาแต่ชลบุรีก็มีเพราะว่าแถวบางแสนหันบ่ไหวเนาะข้าพเจ้าก็ไปแว่แล้วโอ้ยบ่อยู่ให้บนจอดรถมันเนาะค่าจอดรถหันนั้นร้อยบาทหันนั้นยังบ่มีนะบ่มีบนจอดนะเฮ็ดแนวใดอันนี้จอดฟรีสบายระยองเนี่ยนะจอดตามแคมทางสบายสบายอยากพักอยากผ่อนก็พักอยู่นี่มีโรงแรมไปคอยบริการหลวงหลายภายมากอันนี้ก็เนาะเจ้าก็ลีนน้ำนี่แหละนะเอาผู้เฒ่าก็ลีนนะเดี๋ยวนี้นะผู้เฒ่าก็โอ้ยมีเหือมีแฮงก็เรียกก็ดอกเนาะเหือมีแฮงหลายผู้เฒ่านี่นะไอ้เฮานี่บ่ได้ละออกไปนอกนี่บ่ได้ละเป็นลมแดดตายเลยนั่นน่ะได้แต่อยู่ในรถเอาบรรยากาศอยู่ในรถนี่แหละให้อันเนาะ เอฟ ซี หรือว่าผู้ชมได้เบิ่งได้ข้าพเจ้าก็มีความสามารถได้เท่านั้นแต่ว่าเมื่อได้มาแล้วก็อยากเอาบรรยากาศเนาะอันในมื้อมื้อนี้วันที่สิบห้ามื้อสุดท้ายเนาะเอาบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเออหรือว่าผู้ชมหรือว่า เอฟ ซี ที่ว่าได้ติดตามรับชมของอันของอันเนาะคลิปของข้าพเจ้าข้าพเจ้าก็เนาะก็แม่นอันนี้เป็นที่การอันหนึ่งของของ YouTube เนาะผู้ใดมีคลิปอันใดเป็นตาอันอันอันซีนบ่อย่างก็เอามาให้เบิ่งกันสู่ทั่วโลกเด้เผยแพร่ให้กันเบิ่งให้กันฮู้ผู้บ่ได้ไปก็ได้เห็นนำกันหั่นนะอันนี้นะให้เข้าใจนำกัน นี่ละหาดแม่ลำพึงจังหวัดระยองใกล้สุดละใกล้ใกล้ระยองที่ว่าไก่ไก่บ่นั่นไก่บนสารพิษนะ <laughs> คันในตัวระยองมันสารพิษพิลึกเนาะก็เลยว่าออกมานอกน้อยนึงอยู่อยู่แต่ว่าตัวหาดแม่ลำพึงนี่ว่าใกล้ที่สุดใกล้ระยองที่สุดออกไปพุ่นแล้วบัดนั้นออกไปบ้านเพออกไปหาดสวนสนหาดอันนี้ยังหาดเจ้าลาวเจ้าเหลือโว้ยเจ้าพยอกพญานางพยอกพญาพุ่นนั่นแหงคักอันนั้นน่ะแหงคักแหงใสปานอันดามันนั่นสิว่าอันนี้ก็คือซ้ำกับอันดามันแล้วนี่แต่ว่ามันอยากเลิกน้อยนึงแถวนี้นะอันนะเบิ่งไปนี่แหละผู้คนเขาเจ้าก็ลิ้นกันนี่แหละเขาเจ้ามักใส่ดินสอฟองเด้อไทยประเทศไทยชาวไทยนี่มักใส่ดินสอฟองนี่นะเห็นว่านี่นี่แหละผู้คนขนาดระยองคือเราแหละอันหัวเอออันยังบางแสนท่านถือว่าเยาะบ่ได้ละมันคนหลายมีแต่พวกมาแต่เศร้าๆหันได้แท้ถ้าเฮามาสวยบ่ได้เฮานี่แหละระยองก็ยังไคน้อยนึงก็ยังก็ยังเพราะว่ามันมีมันผู้คนก็สิให้หลายเท่าบางแสนบางแสนมันอยู่ใกล้เด้มันก็หนทางมาเนาะนะเบิ่งไปยาวๆเด้อท่านผู้ชมเด้อเบิ่งยาวๆนี่นะหาดแม่ลำพึงนี่นะแม่ลำพันแม่ลำพึมแม่ลำถ้าเขาเจ้าเว้าผิดแม่ลำพึงเว้าผิดอยู่เลยเด้ผู้เฒ่าเนาะลงหน้าลงหลังจื้อบ่จำจำบ่จื้อ <laughs> หาดแม่ลำพึงหาดแม่ลำพึงแม่ลำพึงรถรางพาหนะก็สมควรนั่นแหละนี่นะเบิ่งเอาจากสิมีบนพักบ่คันเป็นจังซี่นะนี่บนไหนก็สิเต็มเบิด <laughs> ต่อไปก็เป็นหาดแหลมแม่พิมพ์เด้อหาดแม่ลำพึงแล้วก็ต้องหาดแหลมแม่พิมพ์เขาเจ้าสิไปหาดแหลมแม่พิมพ์พุ่นล่ะบนขาประจำเด้พอมีเรือห้องหนึ่งก็ยังใคร
กองหน้าสุดแล้วนี่ เต็มแล้ว แขนเต็มแล้ว
เบิ่งไปเบิ่งไปยาวๆยาวๆให้เบิ่งยาวๆโลดนี่นะ
มีไก่
เบิ่งยาวๆยาวๆบนจอดรถมันสะดวกสบายเด้จอดบนทางยางรถ สบาย บ่ได้เสียเงิน โรงแรมเขาเจ้าก็ให้จอดเด้ตอนหน้าโรงแรมเขาเจ้า ไปเบิ่งไป อยู่นี่อ่าวหลายแหละเพราะว่าหาดแม่ลำพึงมันใกล้ๆระยองเด้ ต่อไปมันก็ไกลไปไกลไปแล้ว ต่อใส่จันทบุรีพุ่นแล้วบัดนั้นน่ะ
เราเติมข้างๆแล้วนะเราจะรู้สึกเย็นจริงๆเออน้ำเติมน้ำแข็งที่ซ้ายได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า
เบิ่งยาวๆต้องให้เบิ่งต้องมา ลงคลิปให้เบิ่งยาวๆท่านผู้ชมเด้อ ผู้ใดบ่ได้มาอยากเบิ่งก็เบิ่ง บ่ได้มาบ่มีโอกาสได้มาก็เบิ่งเขาเจ้าก็เบิ่งคือกันเบิ่งของยูทูบเบอร์ ที่ว่าเขาเจ้าลงคือกันครับบ่อนใดเขาเจ้าเขาเจ้าบ่ได้เห็น ตัวอย่าง ภูเก็ตจังซี่เขาเจ้าบ่ได้เห็นแหละเบตงที่บ่ได้เคยไปจักเทื่อก็ เบิ่งนำยูนำอันยูทูบเบอร์ที่ว่าเอาลงนั่นแหละเนาะแต่ชุมพรนี่ก็ยังบ่ได้ไปฮอดนี่ ฮอดสุดเจียดกับหัวหิน เนาะประจวบคีรีขันธ์นี่ได้ไปอยู่ เนาะหาดอันนี้ยัง หาดมะนาวมะเนียวอย่าง ได้เอามาลงอันนี้ได้ไปแม่นเอามาลงแหละ เรื่องราวท่านนะ ไปมุงไป มุงสูง ผู้เฒ่าผู้แก่บ่ได้เด็กน้อยผู้เฒ่าผู้แก่ก็ ลีน คันสุขภาพแข็งแรงละลีนลดแหล้ว มันม่วนเด้กินน้ำนะ เย็นซุ่มซ่ำนะ ผู้ใดสุขภาพบ่ดีบ่ต้องไปลีนเจ้าเนี่ยเป็น ลมซักเนาะ ลมแดดเขาเอิ้น เป็นลมแดด แตงโมถุงหนึ่งสาวบาทโอ้เดี๋ยวลูกหนึ่งสาวบาทเบียร์สี่สิบห้าบาทอ้าวขายเบียร์ได้เสยเด้อแถวนี้เด้อผู้ใดมาแถวไกลๆสิแต่หุ้งทางได้กินเหล้ากินเบียร์เพิ่นบ่ห้ามแต่ว่าแถวอันนั้นบ่ได้เด้แถวบางแสนพัทยาหั่นน่ะบ่ได้แหละแคมน้ำทะเลบ่ให้กินกินได้แต่อยู่ในห้างในห้างพุ่นห้างขายเหล้าโดยเฉพาะเดี๋ยวที่มาซื้อกินน้ำทองน้ำทางนี่บ่มีแหละน้ำแคมสายหาดทะลอกทะเลนี่บ่มีแหละเพิ่นห้ามแล้วอยู่พุ่นน่ะแต่ว่าแถวนอกๆต่างจังหวัดแต่เพิ่นกันนะอนุโลมให้มีการกินเหล้ากินเบียร์ได้หั่นน่ะก็สิอนุโลมบ่บ่อนุโลมมันก็บ่ฮู้แล้วเทื่อเขาคนก็สิห้ามหั้นแหล้วกฎหมายรวมนะ <laughs> แต่ว่าก็พากันอันฝืนว่านั้นเอาไปเนาะฝืน <laughs> เออเนาะฝืนอันนี้ขายอย่างข้าวไข่เจียวสามสิบบาท
ขาย
ลูกชิ้นทอดซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอีกนะ
ขายแม่งสามบาท
อืม
มันอยู่ตัง
อืมหดกันส่งกันนี่แหละคุณต่างฝ่ายต่างหดกันนะส่งกันดิหลังจากที่ไปส่งปู่ย่าตายายผู้เฒ่าผู้แก่ผู้อาวุโสแล้วนะก็ผู้หนุ่มผู้น้อยก็เจ้าหดข่อยข่อยหดเจ้าให้มันเปียกล้างสะตัวที่ว่าอันบ่ดีบ่รับบ่ดีในตนในตัวออกในจิตในใจที่บ่ดีออกให้มันเบิดแล้วก็มือนี้มือสุดท้ายมืออื่นก็หับเอาอันใหม่อวยพรอันใหม่ที่ว่าเนาะสดใสเอาแต่อันดีๆเข้าสู่ร่างกายแล้วบัดนี้จิตใจแล้วบัดนี้ให้เบิ่งยาวๆยาวๆบ่ได้ตัดต่อหันสิตัดต่อย่านมันกระเทินเนาะผู้ผู้ใดอยากเบิ่งก็เบิ่งไปยังอยู่ในบริเวณหาดแม่ลำพึงอยู่เนาะบริเวณหาดแม่ลำพึงอยู่เบิ่งไปยาวๆๆตั้งเอามาเบิ่งยาวๆคลิปนี้คลิปมือสงกรานต์นี่มีแต่คลิปยาวๆยาวๆล่ะบ่เอาละคลิปสั้นๆนะคลิปยาวๆยาวๆเนาะเบิ่งให้มันจุใจเนาะนี่ ไปเบิ่งไปท่านผู้ชมเอาเจ้าหดข่อยข่อยหดเจ้าผู้บ่าวหดผู้สาวผู้สาวหดผู้บ่าวเนาะผู้สาวเฒ่าก็หดผู้บ่าวเฒ่าผู้บ่าวเฒ่าก็หดสาวเฒ่าไปซะแล้วเว้ยพุ่นพุ่นบังสีดบังน้อยใจมันใหญ่สีดใส่หน้าผากหงายเงือบไปพุ่นนะไปเบิ่งไปทางโซมหาดยังหาด Maelampung อยู่นี่นะมีหาด Maelampung หาดแม่ลำพันบ่ยังบ่จำบ่ได้มันหลายหาดนะหาดเจ้าสำราญสำเริญเนาะหาดอันเจ้าหลาวแถวจันทบุรีบ่ยังโอ้ยคักอันนั้นนะปานนั้นปานนั้นมันดิฟปานมันดิฟอืมเด็กน้อยสูม่วนหลาย <laughs> ไปเบิ่งไปคอยไปสิล่ะเพราะว่าการสัญจรเด้คนลิ้นน้ำคันเฮาแล่นไวหลายมันเรือมันมื่นมันพลาดอันเฮาก็ค่อยไปเด้มันต้องมาลิ้นน้ำเด้มาลิ้นน้ำเฮาก็เฮ็ดช้าๆละครับช้าๆเพื่อความสะดวกให้แก่ผู้เพิ่นอยากหดอยากส่งกันหั่นน่ะน้ำกันนะอ่าหดกันนะน้ำเข้าหูนี่บ่ให้ว่าแล้ว <laughs> เนี่ยยาวเดี๋ยวละเฮือหาดนี่มันยาวเดี๋ยวยาวหูทางเลือกบนนั่งบนกินบนอาหารการกินก็เออก็ใครอยู่เดี๋ยวนี้นะราคาก็แพงแดถูกแดหั่นแหล้วเว้ยยามนี้มันก็ต้องแพงด้วยเนาะคนกินมาหลายเด้เฮานั้นเฮาก็มาแบบครอบครัวน้อยๆที่เนาะเนาะแบบตายายที่ก็บ่สนใจเราไปกินข้าวอาหารตามสั่งเล็กๆน้อยๆข้าวผัดข้าวเพิดไป แล้วไป
มีสวนสน
ยังบ่ฮอดสวนสนสวนสนโอ้ยอีกไกล
นี่ก็ต้นสนเพิ่นก็ต้องเห็น
ต้นสนแต่ว่ามันสนบ่มันเขาบ่ใส่ชื่อมัน ติดนะเขาเขาเลยใส่ชื่อว่าหาด Maelampung
สนหันดี
ก็เป็นต้นสนหันอยู่ไสก็มีต้นสนเบิดแต่ว่าชื่อมันหั่น จะบ่แม่น Maelampung หั่นแม่มันมาลำพึงอยู่แถวนี้ นะ หาดแม่ลำพันอีกบ่แม่อิหยังอีกบ่จำบ่ได้ หาดสนหั่นมันอยู่เกาะเสม็ด ตรงข้ามกับอันเกาะ เสม็ดหาน มีใกล้ๆกับท่าเรือหัน ไปข้างหน้าเพิ่นอีกน้อยนึงอันนั้นน่ะ อืมไปฮดไป มื้อสุดท้ายเด้มื้อนี้น่ะ บ่บ่ฮดก็เบิดแล้วมื้ออื่นก็มื้อ คันสิว่ามื้ออื่นหั้นสิแบบลาวๆเฮามื้อฮื้ออื่นน่ะไปตบพระทราย ตบพระทรายเนาะเฮ็ด เอาดินทรายมาแล้วก็มากองกันแล้วตบ เนาะเฮ็ดเป็นธาตุหั้นนะเอาทรายมาเฮ็ดเป็นรูปธาตุหั้นนะ เพื่อ ปัก เนาะเขาเอิ้นปักอิหยัง ปักสิบสองราศีหั้นนะ จื่อได้อยู่ <laughs> น้อย พ่อแม่พาปัก สิบสองราศี
มีสี่ร้อยห้าสิบมีหกอาหาร เวียงตั้ง เวนิง
ไปมึงไปทางผู้ชม เบิ่งยาวๆจนสุดโสหูสตาพุ่นน่ะ โอ้ย ยาวหลายก็บ่ไหวเนาะ เอาฮอดสามสิบนาทีแล้วก็สิ เอาใหม่ สาวกว่านาทีอะดิ มันช้าเด้